เป็นคนไทยมันเหนื่อยนะครับใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงเรียกว่าใช้ชีวิตบางทีมันยัง soft ๆไปเลยต้องเรียกว่าเอาชีวิตรอดกันดีกว่าไหนจะโรคภัยไหนจะสิ่งก่อสร้างถล่มรัฐบาลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้เงินไม่พอซื้อเกมไม่ต้องรีบปิดหนีครับกลับมาหารด้วยกันก่อนเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยเบาไปเลยถ้าเจอชีวิตจริงถึงการต่อสู้ของชีวิตจริงจะไม่สนุกเพราะชีวิตมันสู้กลับแต่การเอาตัวรอดในโลกวิดีโอเกมมันแสนจะสนุกครับเพราะมันเป็นความท้าทายแบบหนึ่งและคำว่าเอาชีวิตรอดก็มีอยู่หลากหลายแนวไม่ว่าจะเป็นยิงสู้สำรวจสร้างดังนั้นวันนี้ผม mheegamer จะขอนำเสนอเกมเอาชีวิตรอดซึ่งตอนนี้ Steam กำลังทำเทศกาลลดราคาอยู่ เขานิยามไว้ว่าปักหมุดจับจองอาณาเขตหาอาหารประทังชีวิตและเอาชนะสภาพอากาศเอาเป็นว่า เอาชีวิตรอดเนี่ยมันต้องเป็นแบบไหนเกมไหนน่าสนใจเกมไหนน่าเล่นไปดูกันดีกว่าครับ เปิดมาด้วยเกมเอาชีวิตรอดในธีมสยองขวัญแบบถ้าเกิดเล่นคนเดียวมันก็จะโหดๆหน่อยแต่ถ้าเกิดมากับเพื่อนไม่แน่มันอาจจะกลายเป็นเกมฮาก็ได้เกมนี้เป็นเรื่องราวของอีริกที่นั่งเครื่องบินมากับลูกแล้วอยู่ๆเครื่องบินก็ตกบนเกาะอันห่างไกลลูกเขาถูกมนุษย์ประหลาดจับตัวไปเขาจึงต้องดันด้นออกตามหาลูกชายและพบความจริงเบื้องหลังของเกาะที่มันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดอันตรายมนุษย์กลายพันธุ์สุดหลอนอีริกจะตามหาลูกชายเจอไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เขาจะเอาชีวิตรอดออกจากเกาะได้หรือเปล่าหรือลูกชายต้องรอเขาสร้างบ้านเสร็จก่อนเอาจริงๆเกมนี้มีเนื้อเรื่องนะครับมีการผสมผสานระหว่างการเอาชีวิตรอดสำรวจ craft ของสร้างบ้านแบบว่าทิมมี่ต้องรอพ่อไปอีกแป๊บหนึ่งเกมมีภาคต่อด้วยนะครับชื่อว่า Son of the Forest เป็นเรื่องราวของทิมมี่ตอนโตที่กลับมายังเกาะแห่งนี้ Project Zomboid เกมเอาชีวิตรอดในโลกล่มสลายที่เต็มไปด้วยไวรัสซอมบี้เราคือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้และต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ให้ได้เกมนี้เป็นเกมคลาสสิกของการเอาชีวิตรอดครับเกมแนวซอมบี้ที่มีการเก็บของปลูกผัก craft ของออกสำรวจและสู้กับซอมบี้แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างคือมันโคตรจะละเอียดละเอียดตั้งแต่หน้าสร้างตัวละครที่ตัวละครของเรามาพร้อมข้อมูลเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดความเหนื่อยความหิวความแข็งแรงความเครียดความกดดันและอื่นๆอีกมากมายและทุกการกระทำของเรามีผลต่อตัวเกมทั้งนั้นทำเสียงดังก็จะเรียกให้พวกซอมบี้วิ่งเข้ามาหาเอาเสื้อผ้าสกปรกมาใส่ก็อาจจะติดเชื้อหลายๆอย่างมีผลต่อการเอาชีวิตรอดเป็นเกมที่เล่นคนเดียวก็ได้ระทึกเล่นกับเพื่อนก็สนุกอยู่ที่เราจะเซตโทนว่าจะเอาฮาหรือจริงจังแต่เกมมันละเอียดและสนุกมากๆครับใครที่ชอบอะไรซอมบี้ซอมบี้อยากลองใช้ชีวิตหลังโลกล่มสลายอยากเอาตัวรอดในโลกซอมบี้ลองโหลดมาเล่นกันดู ต่อไปคือ Raft เกมเอาชีวิตรอดกลางพื้นน้ำมหาสมุทรอันเวิ้งว้างว่างเปล่าโดยเกมเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากแพเล็กๆค่อยๆเก็บของสำรวจสำรวจหมู่เกาะเศษซากปรักหักพังโลกใต้น้ำเอาทรัพยากรที่เราเก็บได้มาต่อเติมแพของเราให้ยิ่งใหญ่รวมถึงทำเกษตรสร้างสิ่งของต่างๆบนแพแต่ก็ต้องระวังอันตรายเหมือนกัน เพราะมีฉลามที่ชอบงับคุณ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าตัวเกมเล่นได้อย่างอิสระ จะไปไหนก็ได้ เล่นได้เรื่อยๆ เกมมีเนื้อเรื่องแทรกอยู่ด้วยนะครับ ที่สำคัญเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกัน เป็นอีกเกมที่น่าสน เป็นเกม Survival ที่สนุกเกมหนึ่งเลย Don't Starve เกมอินดี้ที่จะพาเราไปเอาชีวิตรอด ในโลกสุดแสนประหลาดและอันตราย เหมือนจะมาในธีม Cosmic Horror ตัวเกมเนี่ย มีภาพสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ มืดๆทึมๆมนๆ หน้าที่ของเราก็ตามชื่อเกมเลยครับ เอาชีวิตรอดและอย่าให้หิว อาศัยอยู่ด้วยการทำฟาร์ม สำรวจ จับสัตว์ สร้างนู่นสร้างนี่ ในเกมมีอะไรให้เราออกผจญภัยเยอะแยะมากมาย และเราก็ต้องระวังอะไรหลายๆอย่างมากมายเหมือนกัน ทั้งสภาพอากาศ ไฟ สัตว์ร้ายต่างๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นตัว Dead by Daylight อีกเกมยอดฮิตของคนไทยครับ เกมสยองขวัญต่อสู้เอาชีวิตรอดแบบ สี่ต่อ หนึ่ง ระหว่างผู้ที่พยายามเอาชีวิตรอด และฆาตกร โดยแต่ละฝ่ายเนี่ย จะถูกดึงเข้ามาห้ำหั่นกัน และเอาชีวิตรอดออกไปในพื้นที่ปิดให้ได้ เกมมีบรรยากาศสยองขวัญสั่นประสาท โดยเราจะเลือกเล่นได้ครับว่าจะเล่นผู้เอาชีวิตรอด หรือเลือกเล่นฆาตกร โดย gameplay จะต่างกันออกไปครับ ฝั่งผู้เอาชีวิตรอดเนี่ย ก็คือต้องไปปั่นไฟ และหลบหนีฆาตกร เอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ ส่วนฝั่งฆาตกรก็มีหน้าที่ตามไล่ฆ่า ตามไล่ล่า วางกับดัก ซึ่งการจะเป็นฆาตกรชั้นครู หรือผู้เอาชีวิตรอดขั้นเทพ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณครับ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลย แถมเกมยังมีลิขสิทธิ์จากหนังสยองขวัญหนังเขย่าวขวัญดังๆ มากมายเลยครับ ที่เอาฆาตกร ตัวละครตัวร้ายชื่อดังมาใส่ไว้ในเกม มี collab อยู่บ่อยๆ มี collab Attack on Titan ด้วยนะ dayz อีกเกมเอาชีวิตรอดในดงซอมบี้ เกมระดับตำนานครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เหล่าเกมเมอร์ เกมเอาชีวิตรอดเกมอื่น หรือแม้แต่เกมแนว Battle Royale ตัวเกมมีทั้งเซิร์ฟธรรมดา และเซิร์ฟรวมครับ เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายครับสำรวจ ฟาร์ม วิ่งหนีซอมบี้ มีค่าสถานะร่างกายต่างๆ สามารถเล่นกับเพื่อนได้มากมาย เป็นเกมที่ระทึกก็ระทึก น่ากลัวก็น่ากลัว จะว่าตลกก็ตลก และแน่นอนครับสำหรับเกมนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่ซอมบี้ แต่มันคือผู้เล่นด้วยกันเองนี่แหละ เป็นเกมที่เก่าแต่เก่ามากๆ ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นเยอะอยู่เลย เกมต่อไปคือ Dinkum เกมเอาชีวิตรอดในแดนออสเตรเลีย ที่มาในสไตล์ภาพน่ารักสดใส และ gameplay ใครเห็นก็ต้องร้องว่า นี่มัน Animal Crossing นี่หว่าเฮ้ยแต่จริงๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นครับ คือเกมนี้เนี่ยเราได้รับบทเป็นชาวกรุงที่หนีความวุ่นวายเข้าไปในพื้นที่ชนบท ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายเอาซะเลยครับ คือมีป้าคนหนึ่งจ้างเราไปแล้วเราก็ไป ด้วยเกมเนี่ยคุณจะต้องบุกเบิกและเริ่มสร้างทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองครับ เริ่มจากการกางเต็นท์โง่ๆไปยันอัปเกรดจนมีบ้านสุดหรู และเชิญประชากรเชิญคนมาอยู่ในดินแดนนี้ ตัวเกมมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายครับ สำรวจทรัพยากร craft ของสร้างสิ่งต่างๆ ยิงนกตกปลาล่าสัตว์ ซึ่งความพิเศษของเกมเกมนี้เนี่ย คือมันมาในธีมออสเตรเลีย แล้วเกมก็จะมีสัตว์ต่างๆ ที่สุดโหดเหมือนในออสเตรเลีย และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจิงโจ้ ใครอยากใส่เดี่ยวกับจิงโจ้ ลองโหลดไปเล่นดูครับ Greenhell และถ้าเกิดยังไม่เบื่อกับการเอาชีวิตรอดในป่า มีเกมมานำเสนอครับ นั่นคือ greenhell นรกสีเขียว เรื่องราวของเจคและแฟนสาว ที่เดินทางมาทำวิจัยบนเกาะร้างอันห่างไกล แต่พวกเขาพลัดหลงกัน เจคต้องเอาชีวิตรอด พร้อมตามหาแฟนให้ได้ ที่สำคัญเกาะนี้ยังมีเรื่องลึกลับ กับอันตรายนานับประการรอเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้าย คนป่า ความสยองขวัญ เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างละเอียดครับ มีสถานะตัวละครหลากหลาย มีการเดินทางเก็บของ craft ของสร้างบ้าน จัดว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ท้าทาย และมีเนื้อเรื่องน่าสนใจเกมหนึ่งเลย เกมต่อมา Hunt Showdown เกมนี้เป็นเกมออนไลน์แนว เอฟ พี เอส ธีมล่าปีศาจครับ เราจะได้รับบทเป็น hunter ที่ต้องออกไล่ล่าปีศาจ เป็นเกม พี วี พี ผสม พี วี อี แต่ใจความของตัวเกมก็คือการออกล่าแบบออนไลน์ multiplayer ที่เราจะเข้าไปล่าใน map ใหญ่ ที่มีทั้งเป้าหมายที่เป็นสัตว์ประหลาดที่เราต้องล่า และผู้เล่นคนอื่นที่มาล่าสัตว์ประหลาดเหมือนกัน เป็นเกมยิงที่ค่อนข้างเดือดอยู่ครับ เดือดตรงที่ไม่รู้ว่าผู้เล่นอื่นนักล่าคนอื่นมันจะมาล่าสัตว์ประหลาดหรือล่าเรากันแน่ เกมต่อมา Seven Days to Die เกมนี้เนี่ยเป็นเกมเอาชีวิตรอดแนวยิงซอมบี้ เกมแบกปืนเอาชีวิตรอดสู้ซอมบี้ที่มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเกมแนวๆนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยเกมไม่ได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมๆก้อนๆ แต่เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ ในเกมมีกิจกรรมให้เราทำมากมายครับ สำรวจสร้างฐานเก็บทรัพยากร craft ของยิงซอมบี้หาอาหาร เป็นอีกเกมที่ผมขอใช้คำซ้ำแล้วกันครับว่ามันเก่าแต่เก๋าเล่นได้เพลินๆเลย เกมต่อมาคือ No Man's Sky อีกเกม Open World เอาชีวิตรอดบนห้วงอวกาศ ที่เป้าหมายของตัวเกม คือการออกสำรวจกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ไพศาล และเดินทางไปยังดาวต่างๆ เพื่อสำรวจอารยธรรม และเก็บทรัพยากรต่างๆ จาก craft ของ อัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่สร้างนู่นสร้างนี่ เราก็ทำได้ไม่มีปัญหา ในเกมเราจะได้พบกับดวงดาวมากมาย ที่แตกต่างกันไป ไม่รู้จบ เป็นอีกเกมที่ตอนต้นมีดราม่าว่าเกมห่วย ซึ่งตอนนั้นมันก็ห่วยจริงๆครับ แต่เกมก็เอาชีวิตรอดมาได้โดยการอัปเกรด และผู้พัฒนาไม่ทิ้งเกม ปรับปรุงแก้ไขและอัปเดตมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เราต้องเรียกว่ามันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลย ใครอยากเอาชีวิตรอด และสำรวจอวกาศ ก็ต้อง No Man's Sky เลยครับ เกมต่อมา V Rising เกมเอาชีวิตรอดที่ให้เราสวมบทบาทแวมไพร์ คือถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเอาชีวิตรอดเยอะแล้วมันเบื่อ ก็ต้องมาลองเป็นแวมไพร์กับ V Rising ครับ คือเราเป็นแวมไพร์ที่ตื่นจากการหลับไหลและต้องเอาชีวิตรอด เกมนี้เป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี Open World ที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ในเกมเนี่ยเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster สำรวจ craft ของ มินิเกมเล็กๆ น้อยๆ สู้มอนสู้บอสสู้คน และที่สำคัญคือด้วยความที่มันเป็นแวมไพร์เนี่ย เราต้องดื่มเลือดครับ ต้องดื่มเลือดไม่ใช่เพื่อปากท้อง แต่เพื่อเพิ่มความสามารถตัวละคร แล้วเกมมีระบบกลางวันกลางคืน ซึ่งมันส่งผลต่อตัวละครของเราด้วย ตอนกลางวันเนี่ยเราจะโดนแดดไม่ได้ ต้องเดินอย่างระมัดระวัง มันเลยมีเรื่องการวางแผนมาด้วย อย่างการไปลุยบอสลุย dungeon บางครั้งมันอยู่กลางแจ้ง เราไปสู้ตอนใกล้จะเช้า พอเช้าแล้วเนี่ย อ้าวซวยเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องกะจังหวะ timing ให้ดี เกมมีทั้งโหมด พี วี พี พี วี อี นะครับ เราสามารถสร้างห้องหรือว่าจอยห้องคนอื่นได้เลย เป็นเกมสนุกแล้วก็มี tactic ในการเล่นพอสมควรครับ เกมต่อมา Digimon Survive ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่หลายคนรอคอย เกมสร้างอิงมาจากการ์ตูนในตำนานของยุค สองพัน ต้นๆ ผมเองเนี่ยชอบ digimon มาก เช้าวันหยุดต้องรีบตื่นมาดู เก่าไปไหมไม่รู้ครับ แล้วตอนนั้นมีดิจิไวเนี่ยเขย่าทั้งวัน แต่พูดถึงเกมดีกว่าครับ เกมนี้เนี่ยกว่าจะออกก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนมาหลายรอบ จนได้มาออกตอนปีนี้เองครับ เกมเป็นการเล่าเรื่องราวการข้ามมิติของเด็กๆที่ถูกส่งไปที่ Digital World โลกที่คล้ายกับโลกของเรา แต่กลับเกิดปัญหาบางอย่างขึ้น ที่นั่นเราจะได้พบกับเหล่า monster ที่มีหน้าตาน่ารัก และหน้าโหดเป็นทั้งศัตรูและเป็นมิตร เราเรียกพวก monster เหล่านั้นว่า digimon และเหล่าเด็กผู้ถูกเลือกจะต้องเอาชีวิตรอด และหาทางกลับมาให้ได้ ตัวเกมเป็น Tactical Turn-Based อาร์ พี จี ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆครับ คนที่ไม่เคยรู้จัก digimon เลยก็น่าจะเล่นได้เพราะว่าเกมก็มีการบอกเล่าปูเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้น ลองเล่นดูครับ แล้วคุณจะหลงรักเหล่า digimon เกมต่อมาครับ Ghost Watcher เกมล่าท้าผี เกมสยองขวัญสั่นประสาทที่จะให้เราเข้าไปล่าท้าผี ต่อสู้กับผีชนิดต่างๆที่มีถึง แปด ชนิด สำรวจเบาะแสต่างๆ และจับมันด้วยอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีให้เลือกมากมาย เกมนี้ยังอยู่ใน Early Access ครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบล่าท้าผี ใครชอบสำรวจ ชอบสถานการณ์ตุ้งแช่เสี่ยงอันตราย นี่อาจจะเป็นเกมที่คุณกำลังตามหาก็ได้ เกมมีภาษาไทยด้วยนะครับ คอมเมนต์เขาบอกว่าถ้าเล่นไม่เก่งผีจะล่าคุณ แต่ถ้าเกิดเล่นเก่งแล้วแล้วก็เหมือนคุณกำลังล่าโปเกมอน ในธีมสยองขวัญเลยทีเดียว จริงเปล่าไม่รู้ครับ อันนี้ต้องไปลองกันเอง ต่อด้วย Terraria ดีกว่าครับ หนึ่งในสุดยอดเกม Survival Sandbox ในตำนาน ที่ยอดขายติดอันดับเกมขายดีที่สุดในโลก ตัวเกมเป็นเกมแนวมุมมองด้านข้าง ที่มีสไตล์ภาพเป็น pixel art สุดน่ารัก คือเราจะถูกโยนเข้าไปในโลกใบหนึ่งครับ ที่นั่นเราจะทำอะไรได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการออกสำรวจ เก็บทรัพยากร สร้างบ้าน สู้บอส ตีมอน โดยหลักๆก็คือเราจะต้องขุดครับ เกมใช้การขุดในการออกสำรวจ โดยเราสามารถขุดได้แทบทุกอย่างในโลกของ Terraria ขุดแล้วเอาทรัพยากรมาอัปเกรด ขุดหาบอส ขุดหาพื้นที่ใหม่ๆ ขุดเหมืองลงไปใต้ดิน เรียกว่าเป็นเกมที่สามารถปลดปล่อยจิตวิญญาณ ปลดปล่อยจินตนาการได้อย่างเต็มที่ครับ เป็นเกมดีที่ผมขายมาหลายคลิปแล้ว และถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นก็ยังแนะนำว่าให้ลองหามาเล่นดูสำหรับคนที่ชอบ Sandbox Survival นะครับ เกมท้าทายมีหลายโหมด ใครชอบเกมแนวนี้ห้ามพลาดครับ State of Decay อีกเกมเอาชีวิตรอดในดงซอมบี้ครับ ตัวเกมเป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ครับ แต่ไม่ได้เน้นยิงแหลกและฟาดแหลกเพียงอย่างเดียว เราต้องบริหารจัดการทรัพยากรให้ดี เอาชีวิตรอดและหาทางหนีรอดจากเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ไปให้ได้ เนื้อเรื่องของเกมไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ เหมือนมีไปงั้นๆสำหรับผมนะ แต่ความคลาสสิกของมันคือการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ครับ คือเราเนี่ยจะสามารถรวบรวมผู้มีชีวิตรอดคนอื่นๆ เอามาเข้าไว้ในฐานสั่งให้ทำนู่นทำนี่ เก็บของ craft ของออกสำรวจ เป็นแบบ Open World เล็กๆ ที่ Co-op ได้ แล้วถ้าเกิดเราตาย เราก็จะไปสามารถเล่นตัวละครอื่นที่เรารวบรวมมาได้ มันให้ feel เหมือนซีรีส์ซอมบี้อย่าง Walking Dead เลย คือพอตายปุ๊บเปลี่ยนตัวเอก แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนตัวเอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เจ๋งดีครับ เป็นอีกเกมที่ห้ามพลาด ต่อมาคือ Scum Scum เป็นอีกเกมเอาชีวิตรอด ที่มันออกจะ hardcore หน่อยๆ เนื้อเรื่องที่ปูมาคือเราเป็นนักโทษ ถูกส่งมายังเกาะที่เต็มไปด้วยซอมบี้และหุ่นยนต์ยักษ์ ซึ่งเราต้องแข่งขันกับผู้เล่นอื่นเอาชีวิตรอด เอาจริงๆ เนื้อหาไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ มันเป็นเกม sandbox ที่มีรายละเอียดเยอะ และเซิร์ฟเวอร์เยอะ ห้องหนึ่งเนี่ยรองรับคนได้สูงสุดเป็นร้อยเลยครับ แต่หลักๆของตัวเกมก็คือเอาชีวิตรอดนั่นแหละครับ เลือกเล่นตามสไตล์ของตัวเอง จะสร้างฐานรวบรวมทรัพยากรสำรวจโลก หรือออกไปยิงกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อปล้น จี้ฆ่า แต่คนอื่นก็ทำแบบเดียวกันได้ เขาก็รอดักปล้นคุณอยู่เหมือนกัน เขาจ้องจะเล่นคุณ ไม่ต่างจากที่คุณจ้องจะเล่นเขา สมกับชื่อเกมครับ เกมสนุกนะ ลองหามาเล่นดู เกมต่อมาคือ Grounded เกมนี้เนี่ย คุณจะเอาชีวิตรอด ในฉบับคนจิ๋วครับ เราถูกย่อส่วนแล้วต้องเอาชีวิตรอดในสวนหลังบ้านตัวเอง ต้องหาอาหารครับของสำรวจพื้นที่ และบอกเลยครับว่าน่ากลัวสุดๆคือเหล่าแมลงตัวยักษ์ ใครกลัวแมลงเนี่ยอาจจะเจอกันจนหายกลัวเลยก็ได้ เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับ เล่นได้สูงสุด สี่ คน สนุกดี ลองหามาเล่นกันดู และอีกเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่น และไม่เหมือนใคร Subnautica เกมเอาชีวิตรอดในโลกใต้ทะเล เรื่องราวก็คือตัวเอกของเรายานตกบนดาวอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วที่ตกลงมาก็มีแต่ผืนน้ำเหมือนเป็นทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล และเมื่อเราไม่เจออะไรเราก็ต้องสำรวจใต้ทะเลลึกเพื่อหาทางเอาชีวิตรอด เกมนี้มันจะให้เราสำรวจใต้ท้องทะเลของดาวดวงใหม่ เพื่อเก็บทรัพยากร อัปเกรดตัวละคร ดำน้ำสำรวจ อัปเกรด แล้วก็จะดำน้ำลึกไปได้เรื่อยๆ ใต้น้ำเราจะเจอกับสัตว์น้ำมากมาย สัตว์ประหลาดและอารยธรรมแปลกใหม่ ที่ยิ่งลงลึกยิ่งสยอง เพราะบรรยากาศมันบิวอะนะครับ คือต้องบอกว่าเกมมีบรรยากาศที่สวยงามเหมือนกัน แต่บางทีเล่นไปแล้วก็ขนลุกอยู่ดี บอกเลยครับว่าทะเลเกมนี้ไม่ธรรมดา ใครที่กลัวน้ำลึก หรือกลัวเวลามองลงไปในน้ำอ่ะ ผมว่าเกมนี้เนี่ยคุณหลอนแน่นอนอ่ะ RimWorld เกมเอาชีวิตรอดในธีมแฟนตาซีไซไฟเป็นเกมบริหารที่ภาพดูง่ายๆ เรื่องราวของเหล่าตัวละครที่ยานตกและมาติดอยู่บนต่างดาว ต้องสร้างฐานและดำเนินชีวิตสร้างอารยธรรมบนแผ่นดินใหม่ แน่นอนพวกเขาไม่ได้มาติดตัวเปล่า แต่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย เราสามารถบังคับตัวละครต่างๆ ให้ทำนู่นทำนี่ สร้างนู่นสร้างนี่ สำรวจทำปศุสัตว์ วางแผนการดำเนินชีวิต ต่อสู้กับภัยพิบัติ รวมถึงต่อสู้กับชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ที่นี่ด้วย เป็นเกมเอาชีวิตรอดผสมการสร้างและบริหาร ที่ค่อนข้างจะ hardcore พอสมควร แต่มันก็เป็นเกมที่สนุก และถ้าเกิดใครชอบอะไรแนวๆนี้ เป็นอีกเกมที่แนะนำครับ แต่ก็ประมาณนี้ครับกับเกมเอาชีวิตรอด ที่ยกมาเนี่ยอาจจะมีเกมซอมบี้กับเกมสยองขวัญเยอะหน่อย แต่จริงๆนิยามของเกมเอาชีวิตรอด หรือเกมแนว Survival เนี่ยก็มีหลากหลายแล้วก็ท้าทายครับ มีทั้งธีมน่ากลัวน่ารัก sandbox บริหารขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน แล้วตอนนี้เกมพวกนี้เนี่ยหลายเกมกำลังลดราคาใน Steam ก็เลยทำคลิปมาเล่าให้ฟังว่ามีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง หรือถ้าเกิดมีเกมอื่นๆแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม mheegamer ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ